สวัสดีค่ะยุ้ยค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ยุ้ยจะพาไปกดจุดบริเวณฝ่าเท้านะคะเพื่อช่วยกระตุ้นในการทำงานของปอดนะคะค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะสักครู่นะคะ ค่ะ จุดแรกจะเป็นบริเวณนี้นะคะ ร่องกลางระหว่างนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นะคะ ให้ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันใส่ไปด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ลื่นๆนะคะเวลานวด ลูดนิ้วโป้งลงมานะคะแล้วก็ดันขึ้น จังหวะที่ลูดลงอาจจะไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะคะแต่ว่าจังหวะที่เรา ลูดนิ้วโป้งขึ้นให้ลงน้ำหนักด้วยนะคะ ค่ะ จุดนี้เขาจะช่วยกระตุ้น ต่อมน้ำเหลืองบริเวณปอดนะคะให้ทำงานดียิ่งขึ้นนะคะ ทำทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนะคะ ลูดลงแล้วก็ลูดขึ้นนะคะจังหวะลูดขึ้นให้ลงน้ำหนักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะจุดที่สองนะคะจะอยู่ตรงก่อนที่จะตกเนินตรงนี้เป็นเนินใช่ไหมคะก็ตรงก่อนที่จะตกเนินตรงนี้นะคะอยู่ระหว่างเส้นกลางระหว่างนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะคะก็คือจุดนี้นะคะ เราใช้นิ้วโป้งลูด จากนิ้ว ชี้ไปถึงนิ้วก้อยนะคะ โอ้ยทาน้ำมันทั้งหน่อย ค่ะ ลูดจากนิ้วชี้ไปจนถึงนิ้วก้อยนะคะ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งนะคะ ทำสองข้างซ้ายขวานะคะจุดแรกกับจุดที่สองนะ ทำสองข้างซ้ายขวานะคะ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้ง ค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นจุดที่ใช้กดฝ่าเท้านะคะเพื่อกระตุ้นการทำงานของปอดนะคะค่ะก็ให้มันฝึกทำนะคะเพื่อจะทำให้ปอดของเราแข็งแรงขึ้นค่ะและยังถ้าปอดของเราแข็งแรงขึ้น ภูมิต้านทานของเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครมี ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่ากำลังหารายได้เสริมอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ